สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานไมค์ไร้สายนะครับ เป็นยี่ห้อ Saramonic รุ่น Blink ห้าศูนย์ศูนย์ Pro X นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรหัส บี สาม ก็คือจะมี หนึ่ง ตัวรับ แล้วก็ หนึ่ง ตัวส่งนะครับสำหรับ หนึ่ง พิธีกร เมื่อแกะกล่องมานะครับ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวไมค์ Saramonic ที่อยู่ด้านใน แล้วก็เคสชาร์จตัวนี้นะครับ มีไมค์ lavalier มีตัว windshield ป้องกันลม แล้วก็มีสายชาร์จที่เป็น Type C to ยู เอส บี A นะครับ ตัวนี้ก็จะเคลือบ Gold Plate มาด้วยที่สาย ป้องกันพวกคราบออกไซด์ต่างๆ ส่วนภายในกล่องนี้นะครับ ประกอบไปด้วยตัว ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณ แล้วก็ตัว อาร์ เอ็กซ์ ที่เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเสียบกับโทรศัพท์ iPhone ที่เป็น Lightning นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เรานำตัวรับเนี่ยที่เป็นพอร์ต Lightning เนี่ยต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ พอเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าตัวรับสัญญาณกับตัวส่งสัญญาณนะครับ เจอกันเนี่ย ไฟสีน้ำเงินเนี่ยก็จะติดค้าง ผมจะลองปิดตัวส่งนะครับ อันนี้ผมปิดตัวส่งละ ตัวรับสัญญาณก็จะกระพริบแบบนี้ นี่ผมเปิดตัวส่งเหมือนเดิมก่อนนะครับ ตัว Saramonic ตัว Blink ห้าร้อย Pro X ตัวนี้นะครับ ตัวรับเนี่ยก็จะสามารถเลือกโหมดได้ก็จะมีโหมดโมโน แล้วก็โหมดซึ่งเป็นโหมดสเตอริโอ ถ้าเราจะใช้โหมดสเตอริโอนะครับ ต้องมีตัว ที เอ็กซ์ เนี่ยสองตัวก็จะเป็นรุ่น บี สี่ แต่เนี้ยเป็นรุ่น บี สาม จะมีตัว ที เอ็กซ์ แค่ตัวเดียว ฉะนั้นเราก็จะเปิดใช้เป็นโหมดโมโน ส่วนด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ pair ระหว่างตัว อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ตัว ที เอ็กซ์ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับโปรแกรมใน iPhone ดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเปิดโปรแกรมบน iPhone เป็นโปรแกรมบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีเสียงเนี่ย ขึ้นตามเสียงที่ผมพูดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเกาไมค์ดู ก็จะเห็นว่ามีเสียงขึ้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว windshield เอาไว้ใส่ตรงนี้เพื่อกันลมนะครับ ลักษณะการใส่ก็คือมันจะมีขาสองขาแบบเนี้ยใส่เข้ากับรูสองรูตรงนี้นะครับ การใส่ windshield นะครับ ก็ให้เราเอาขาสองขาเนี่ยให้ตรง แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้ตัว windshield ก็จะติดกับตัวไมค์ละ อันนี้ก็จะกันในส่วนของเสียงลม ก็จะช่วยทำให้แบบไม่มีเสียงลมพัด หรือว่าเสียงลมเข้ามานะครับ อย่างเช่นเราไปเที่ยวทะเล นี่ผมจะออกนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นไมค์ lavalier ส่วนไมค์ lavalier เนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อทางแจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้นะ เราก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อไมค์ lavalier เสร็จละ พอเราเชื่อมต่อไมค์ lavalier เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเกาไมค์ดูว่าเสียงที่เข้าเนี่ยมันเข้าจากไมค์ lavalier หรือเปล่า นี่ผมลองเกาไมค์เสียงเข้านะครับ ส่วนตัวสายชาร์จที่ให้มาเนี่ยก็จะมาเสียบชาร์จของตัวไมค์นะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี Type C อยู่ตรงนี้ แล้วก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็ไปชาร์จกับตัว power bank ก็ได้ นะครับ นี่ผมก็เสียบกับ power bank ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ชาร์จตัวเคสชาร์จได้ด้วย ตัวเคสชาร์จก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็เสียบเข้าไปได้เหมือนกัน พอเสียบเข้าไปแล้วไฟสัญลักษณ์การชาร์จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกล่องชาร์จของรุ่น Blink ห้าศูนย์ศูนย์ Pro X เนี่ยก็จะสามารถกดดูสถานะของไฟได้ อันนี้ไฟก็จะมีเต็มมีทั้งหมด สี่ ขีด อันนี้ก็มี สาม ขีดนะครับ ส่วนตัว Microphone นะครับ ข้อดีของเคสชาร์จก็คือเมื่อเราวางตัวไมค์ลงไปเนี่ย ไมค์ก็จะปิดตัวเองอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะวางให้เพื่อนดู รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตัว Microphone ก็จะปิดลง ปิดลงไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวเคสชาร์จเนี่ยก็จะทำหน้าที่ชาร์จตัวไมค์ให้มีแบตเตอรี่พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือถ้าเราปิดทิ้งไว้มันก็จะชาร์จจนเต็มนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดกล่องใช้งานเนี่ยตัว Microphone ก็จะเปิดเองอัตโนมัติ เดี๋ยวเพื่อนคอยดูนะครับ ผมจะเปิดฝากล่องละ เปิดไปละ Microphone ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือให้เราสามารถหยิบเอาไปใช้ได้เลยก็ค่อนข้างสะดวกต่อการใช้งานค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test เสียงของตัว Microphone Saramonic นะครับ เทียบกับไมค์ built-in ที่มากับโทรศัพท์ เสียงที่ได้จาก Microphone ของ Saramonic เทียบกับ built-in เนี่ยจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกซื้อ เดี๋ยวผมจะ test ตัว Saramonic ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงของ Microphone Saramonic รุ่น Blink ห้าศูนย์ศูนย์ Pro X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ต่อไปผมก็จะถอดตัวรับออกเพื่อใช้ไมค์ built-in นะครับ ผมจะทดลองอัดเสียงด้วยไมค์ built-in ของมือถือนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงของ Microphone built-in หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นยังไงบ้างครับกับเสียง Microphone Saramonic เทียบกับ Microphone ที่เป็น built-in ของโทรศัพท์มือถือ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อ Microphone นะครับสำหรับทำคอนเทนต์หรือว่าถ่าย Vlog นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ